มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากโรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์ อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำการรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ซึ่งโรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์เป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะครับ ประจำอำเภอมะนัง จังหวัดสตูลครับ โดยจะทำการรับสมัครเนี่ยวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ในระดับชั้น มหนึ่งเนี่ยจะทำการจัดห้องสอบวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มสี่ จะทำการสอบจัดห้องเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะประกาศผลแล้วก็รายงานตัวในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการประกาศผลและรายงานตัวนะครับ ส่วนการมอบตัวนะครับ มอบตัวก็คือการพร้อมที่จะเรียนที่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับมหนึ่ง อ่า มอบตัววันที่ มอบตัวเข้าเรียนนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มสี่ มอบตัวเข้าเรียนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วน เด็กนักเรียนที่จะเข้าเรียนมหนึ่ง จะได้รับชุดพละฟรีนะครับ แล้วก็การเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จะมีสองแผนการเรียนให้เลือกนะครับ ก็คือแผนการเรียนวิทย์คณิต กับแผนการเรียนศิลปะทั่วไปนะครับ ส่วนหลักฐานในการสมัครนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายที่เป็นรูปปัจจุบันนะครับ ต้องใส่ชุดนักเรียนของโรงเรียนเดิมนะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งจำนวน สาม รูป แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนของบิดาของมารดาและของผู้ปกครองนะครับ พร้อมทั้งสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนของบิดาของมารดาและก็ของผู้ปกครองนะครับ พร้อมทั้งใบแสดงนะครับสำเนาใบแสดงผลการเรียน ซึ่งถ้าจะเข้าเรียนมสี่ จะต้องใช้เกรด ห้า เทอมนะครับ แล้วก็ถ้าจะเข้าเรียนในระดับชั้นมหนึ่ง จะต้องใช้เกรดของปสี่ และปห้า นะครับ รวมแล้วก็คือเกรดสี่เทอมของป ปสี่ เนี่ยสองเทอม ปห้า สองเทอมนะครับ ที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นมหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมติดต่อสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของโรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สอง หก ครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สอง หก โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์ อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะครับ พาบุตรหลานของท่านเข้าสมัครเรียนกันได้เลยนะครับ ที่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์ อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลครับ กับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลครับ